เพิ่นฮ้องเอิ้นสาวเอิ้นหมู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปพุ่นละ สวัสดีจ้า ค่ะโอ้สวัสดีงามๆเลยน้องกินเต็ม
เออ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องคนเสียน้องดี
ตอน
Channel แล้วค่ะเนาะมาต่างกันน้องกินเต็มเหมือนเดิมแล้วจ้า มื้อนี้ เฮาปล่อยน้องงัวเนาะค่ะนี่เสือกเนาะค่ะเนาะเฮาปล่อยน้องงัวไปแล้ว
นู่น น้องแจ๋วแหววแอบเลย
ให้เพิ่นได้หากินตามทงพุ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปทางพูน
เห็นน้องแจ๋วแหววหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนดูน้องงัวแป๊บนึงหนูเนาะปล่อยมันไปแล้วเพิ่นไปหากินเองเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบายบายแล้ว
ป้าได้เห็นกระต่ายหรือเปล่า เห็นกระต่ายไหม
กระต่ายเห็นแวบๆเหรอ
แต่ไม่เห็นหน้าเลย
น้องควายเพิ่นลุงบัดเอามาจากห้วยเนาะน้องกินเต็มแม่นเนาะ
ติ๊กตักหน้าแจ๋วแหววหายไปไหนเอ่ย
เออ นู่นนอนอยู่นู่น
ไม่ให้ดูหน้าเลย
ลุงบัดเพิ่นเอาเพิ่นมาจากห้วยแล้วเพิ่นมายางมามันนอนพักผ่อน
ใช่นู่นอีโต้
เดี๋ยวก่อนดูน้องควายพักผ่อนเดี๋ยวสิโอ้มานอนสบายใจเฉิบเลย
ดู อีโต้โมโห
ค่ะเพิ่นพักผ่อนก่อนเพิ่นสิออกหากินเนาะจ้ะเนาะ
ชนดินเลย อีโต้โมโหชนดินเลยเมื่อกี้
ไหน อีโตโอ้ยอีโตบ่ได้ไปที่เขา
ชนดินเลยนะเมื่อกี้
น้อง หมอน้องโตโตบ่ได้ไปได้เขาค่ะ
ชนกระเทเดินอ่ะ
โอ้ยน้องกินเต็มว่าส้นกระแทเลยเพิ่นเขียดว่านายน้องโตโตนี่เนาะ
ชนเลย ไม่ให้ไปหาสาว
อยู่นี่ล่ะไปบ่ได้ดอกไปหาสาวแล้วสิเอายาก เนาะ
รู้ไหมพอปล่อยปุ๊บเวกไปขวางพูน
เหรอ
นู่น ตรงมือทำนะ
โอ้ใช่แล้วไหนวิ่งไปตรงนู้นเมื่อวานใช่ไหม
ใช่
พอปล่อยแล้ววิ่งไปเลยไปหา
เออสาว
สาว
ก็วิ่งวิ่ง
พอไปเจอสาวแล้วก็วิ่งกลับมาใช่ไหม
ไม่พอไปเจอสาวก็วิ่งไปไม่ใช่เหรอ
วิ่งไปแล้ววิ่งกลับมา
วิ่งกว่าวิ่งกลับมา
ใช่แล้ว
ไม่ใช่หรอก ต้องให้คนไปไล่
ใช่สิ เดี๋ยวเฮาปล่อยน้องงัวแล้วเฮาก็สิไปเอาฟาง
ไปปุ๊บ ไปหาปุ๊บ
บ่น้องกินเต็ม
สาวเดินตัว วิ่งเกือบเข้าเมือง
เออ
เกือบเข้าหมู่บ้าน
เออเฮาสิไปเอาฟางใส่อันนี้เนาะ
มะพร้าว
ใส่มะพร้าว ใส่เงาพร้าวเงาต้นไม้
นั่นอีโต้หน้าดำมาก
เว้ยคือสีลายแต่โตโตเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโตโตโตกี่ลายแห้งเนาะค่ะ
อ่ะอีโต้ไม่ให้ดูอ่ะ
เออ
อีโต้หนูนั่งไง
นี่ค่ะ พักผ่อนก่อน
หน้าดำปีเลย
ค่ะ
อีป้าใช่ไหมเดินเข้าไปแม่อยู่ข้างนอก เบลล่าเดินตามออกมาด้วยเลย
เออเวลาเป็นน่ารักนะเบลล่านี่คือหมาพันธุ์ล็อกไวเลอร์เนาะจ้ะเนาะก็เพิ่นเอามาเลี้ยงเนาะค่ะ
เหมือนจะบอก ใช่
เพิ่นบ่ทันใหญ่ดอกเพิ่นยังน้อยอยู่เพิ่น น่ารักแต่ว่าตัวเพิ่นใหญ่นะจ้ะเนาะตัวเพิ่นเด็กอยู่แต่ว่าตัวเพิ่นใหญ่
ตัวกลางอ่ะ ตัว แต่มันน่ารักนะ
แต่ น่ารักสิแต่คนก็ชอบกลัวเพิ่นแต่เพิ่นบ่เป็นหยังดอกเพิ่นเป็นเด็กอยู่เนาะจ้ะ เขาชื่อเบลล่า ไป
เบลล่า เบลล่า
นี่ค่ะบรรยากาศบันนี้ก็
สบายเลย
มันมีลมเนาะน้องกินเต็มเนาะ
ใช่ มีสาวแอบมองโตโต้ด้วยสองตัว
ลม จริงเหรอ
นู่นดูต้องยูคานอ่ะ
<laughs> นี่ตาดีเดี๋ยวปากก็เนี่ยไม่เห็นเนาะพูดน้องกินเต็มว่ะ มีสาวแอบมองโตโต โอ้ยตาดีแท้เนาะ นี่ค่ะท้องฟ้าแจ่มใสมีเมฆบางๆแล้วค่ะเนาะมีลมแห้งอากาศก็เย็นลงเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะลมพัดใบเผาเฮาว้า ปิวบ่นเลย ลมเย็นๆเนาะน้องกินเต็มเนาะ
ใช่
โอ้น้องแต่แววก็นอนสบายใจเฉิบเลยเธอ
แต่ยังไม่เห็นหัวนะ
นู่นนอนอยู่เนี่ย
เห็นอยู่
เห็นแล้วเดี๋ยวเขา พักผ่อนแล้วเขาค่อยออกหากินหญ้า
ไมโลก็มาเหมือนเดิม
ไมโลก็มาเลี้ยง น้องงัวเหมือนเดิมจ้า
ก็คือรู้ไหม อิไมโลกลัวเบลล่าทุกคนจะถามว่าเบลล่าคือใคร
อืม
หมาที่เคยกัด เอ้ย มันชื่อเบลล่านะอีกตัวที่กัดไมโลมันชื่อเทสัน
อืม
ตัวใหญ่ที่ชอบกัดเด็ก
ก็เอาไปแล้วไทสันน่ะจ้ะ
ไปแล้วแหละแล้วกลับเบลล่ามา
อืม
ตอนที่หาเอาหนองวานได้ให้เขาว่ามันเรียกออกมาสองตัวเขาไม่กลัวเบลล่านะ
อืม เวลา
แต่แม่เขากลัว
น่ารักเวลายังไม่โตเวลาน่ารักแต่ไทสันเขาเป็นหนุ่มแล้วเขาก็ไปอยู่ไกลละมันไม่เป็นไรละ
ใช่ ไทย
นะ
อันนี้ก็ไทยไม่ใช่เหรอ
ไม่ไปอยู่ไกลๆนู่น จ้ะ ไทสันเขาไปอยู่ไกลๆไปอยู่บ้านไกลๆ
ใช่
จ้ะเหลือแต่เบลล่าเบลล่าก็ยังเป็นเด็กน่ารักอยู่เลย
น่ารักแม่ของเบลล่าด้วย แต่ห้ามเดินเข้าไป
เออไม่ต้องกลัวหรอกเบลล่าไม่ต้องกลัวเบลล่านี่คือหมาเนาะค่ะเนาะหมาพันธุ์หยังล่ะน้องกินเต็ม
เหมือนเทสารเลย ตามเทสารได้ไหมล่ะ
หืม
ตามเทสารได้ไหม
จำได้
ได้
บรรยากาศก็ลมแห้งแห้งเนาะค่ะเนาะ โอ้ยอากาศสิเย็นลงบ่ลมแห้งเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าๆเพิ่นก็ยัง แดดยังร้อนอยู่เนาะค่ะตอนบ่ายมาก็ลมเพิ่นก็แห้งเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะน้องเต้แววเพิ่นก็ มาแต่ห้วยมันก็มานอนพักผ่อนอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะจ้ะแต้แววเอ้ย เพิ่นก็มันแดดแล้วก็เพิ่นมาห่มผ้าเฮาเพิ่นก็มานอนจ้ะ พักผ่อนเนาะจ้ะ ในเวลาก็สิออกไปหากินหญ้าแล้วจ้ะเนาะ ค่ะ แววเอ้ย จ้ะเดี๋ยวป้าตันกับน้องกิ๊บเต็มก็สิไป ฟางที่เฮาเคลียร์ไว้เนาะค่ะเนาะเฮาก็สิเอาไป ใส่เงาต้นไม้เนาะค่ะเนาะค่ะ เอาไปปก เงาใหม่เนาะจ้ะ นี่ค่ะ เงาเผาเงาม่วงเฮาแล้วจ้ะเนาะ นี่ค่ะฟางที่เฮาเคลียร์ไว้กองไว้เนาะจ้ะ ฟางที่เหลือจากอัดมื้อนั้นน่ะนะคะ นี่ค่ะ เคลียร์เอาตอนเคลียร์ไว้ก็ลองกิบเต็มแล้วก็มัดมัดมัดไว้นะจ๊ะเนาะแล้วก็ สิเอาใส่ ต้นไม้เนาะจ้ะ โตโตมาแล้วเนาะจ้ะ โตโต ไผหน้าตาก็คือไม่ขี้ลายแท้น่ะ อุ้ย ไปถืออีหยังวะ ไปกวดกินดินมาบ่นั่น ฮะ ไปเบิ่งหน้าตาน่ะนะ กูเบาโตคือบ่ขี้ลายแท้ ไปเบิ่ง โอ้ยไปส่วนขี้ดินมาเนาะค่ะเนาะ ขี้ลายก็ขี้ลาย สิเอาเพิ่นกินน้ำแล้วก็สิเอาเพิ่นไปผูกไกลๆทางออกไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะแล้วป้าตังก็จะได้ไปหดสวนแล้วก็ ทำงานต่อไปนะเพิ่นเห็นสาวแล้วค่ะเห็นสาวปกติข้างใส่หูหูหู สิถือแสแล้วคันดื้อนี่โตโตนี่เนาะ หืม คันดื้อสิถือแสได้หูตึงๆ เพิ่นห้องเอิ้น สาวเอิ้นหมู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ได้ไปเพิ่นก็สิฮ้องค่ะ หนูโตโต หนูไปบ่ได้ดอกหนูจะอยู่นี่ละ เดี๋ยวถ่าเขาอยู่แถวนี้เนาะ หนูบ่ นี่แหละถ่าเขาอยู่นี่ละ แนมหาแต่สาวเนาะค่ะแนมเขา หนูก็ตึงๆ เนาะโตเนาะถ่าเขาอยู่นี่เด้อหมูบ่ หน้าตาก็ขี้ลายขี้ลายแค่มีละไปกินน้ำค่ะ น้องกินเต็มกำลังเสียเอาฟางแล้วค่ะเนาะใส่เงา
มะนาว
มะนาวจ้าขยันจังเลยอ่ะไป
ยังไม่มีอะไรใส่หำเลยนะ ไม่มีอะไรใส่หำ
ไม่มีอะไรเลยค่ะก็เอาฟางมาใส่นี่แหละได้ใส่กับป้า ใส่ฟางแล้วค่ะเนาะ โคกเหงาหมายเวลาเขาโหดหนามเราสิได้ซุ่มๆเนาะจ้ะเนาะ ถอนหญ้าออกเนาะ ลมก็แห้งๆจ้ะมื้อนี้ อาสับกล้องไว้ก่อนจ้ะเดี๋ยวป้าจะมาจัดการเองนะ กินเต็มก็เอาใส่เหงาใหม่เนาะจ้ะเนาะค่ะ ไป กล้องไว้เดี๋ยวป้าจะมาสะ กล้องไว้เล็กกันหน่อยจ้าเก่งมากครับ ไป ตัวเกี่ยวกับทำงาน ไปเลย โอ้ย น้องกินเต็มทำงานไร้ขาอ่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะน้องกินเต็มขาอ่อน ค่ะยางดูไรค่ะขาอ่อนค่ะ <laughs> ยางดูไรขาอ่อนนกแพะเลยจ้ะ อ้าว ลุกไม่ขึ้นแล้วโอ๊ยทำไงดีเนาะลุกไม่ขึ้นละน้องกิฟเต็มบอกลุกบ่ขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ แล้วป่าสิใส่คือกันเนาะค่ะเนาะป่าซอยกันกับน้องกิฟเต็มนะคะเอา โกกเหงาเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะเพิ่นจะได้ซุ่มด้นๆเวลาเฮาในหดน้ำเนาะค่ะเนาะ
สะพานไป
ค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆค่ะไปทางนู้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะใส่ให้เต็ม
แม่
เงาใหม่เฮาเนี่ยเนาะค่ะเนาะค่ะ
ลูกยิ่งปวด
ค่ะเราเอาไปทางนู้นอีกแล้วป้าจะไปจัดการ เขี่ยๆให้มันเป็น เข้าที่เข้าทางทางนู้นด้วยทางนู้นด้วย จ้ะนี่เนี่ยห่อไปจ้ะห่อไป
เขาจะเอากระสอบมาใส่
เอากระสอบมาใส่ อ๋อ เอากระสอบมาใส่หอบเอาก็ได้ละมั้ง
ใช่
ปลากระสอบมาใส่ก็ได้ตามใจจ้า ไป ผมจะเต็มปฏิปลากระสอบมาใส่เนาะค่ะเนาะ ปฏิคานหอบเพิ่นว่ามันน่ะเนี่ย ได้น้อยปฏิปลากระสอบมาใส่พูดแรงไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะน้ำไม่ทองรองเฮากะ บกลงเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ น้ำรองล้างสวนเฮานี่ค่ะ ค่ะลงบกลงหลายแล้วค่ะลดลงค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะน้ำก็ลดลงเรื่อยๆเพราะว่า แล้งแล้วจ้ะ ฝนก็บ่มาจักเทื่อแล้วค่ะฝนทิ้งช่วงไปแล้วเข้าสู่หน้าแล้งแล้วจ้ะเนาะต้นโตๆก็ห้องหาแต่ผู้สาวเนาะค่ะเนาะคุณทั้งคุณเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ห้องหาหมู่หาสาว ค่ะ น้องกิ๊บเต็มเขาก็ได้กระสอบมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ
โตลองหาสาว
ได้กระสอบมาแล้ว อ้าว จัดการเลย ค่ะ ใส่กระสอบใส่ดีๆจ้า
ว้าย
มันบ่ถนัดหอบแล้วค่ะเนาะมันสิใส่กระสอบ กิ๊บเต็มก็ได้ ค่ะน้องกิ๊บเต็มเหลืออยู่กองหนึ่งเอาไว้มือหลังเนาะเนาะเหลืออีกมัดหนึ่ง นี่ค่ะ น้องกิ๊บเต็มก็ปลาตันกับซอยกันเฮ็ดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
เดี๋ยว
นี่ค่ะ
ไอ้นี่ปิวไปไหนหมดแล้ว
เออนี่แหละมันล่มเลยแล้วเศร้าเฮ็ดก่อนเดี๋ยวมือหลังเขาเข้ามาเฮ็ดเนาะน้องกิ๊บเต็มเนาะ
ทิ้งเข้าไป
เอาใส่เข้ามามันล่มมันล่มมาเฮ็ดยากเนาะค่ะเนาะ
ทิ้งเข้าไป
ล่มก็แห้งแห้งเนาะค่ะ
ทิ้งเข้าไป
ค่ะ อ่ะพอแล้วพอแล้วอย่าไปทำค่ะ ไว้นี่แหละเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่ไป เพราะมันลมมันทำยากไปเดินไปทางนู้นหน่อยแล้วตรงไหนทำแล้วก็ดูดูหน่อยเลย นี่ค่ะอันนี้ก็ทำแล้วนะคะเนาะ
อันนั้นหนึ่งหนึ่งสอง
จ้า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 ไปไปเดินไปเรื่อยๆนี่ค่ะก็เอาใส่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะมื้อนี้ลมแห้งเนาะค่ะเนาะเฮ็ดยากแน่
เดี๋ยวหนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่ห้า
ค่ะ
หก
จ้า
เจ็ด แปดเก้า
นี่เขาก็ใส่เหงากล้วยเขาเนาะค่ะเนาะกล้วยหน่อย
10
อันนี้กล้วยตีนเตาหรือว่า
11 12 13 14 15
น่าจะเป็นกล้วยตีนเตาเนาะค่ะเนาะอันนี้ค่ะลูกคนหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ
16 17 8
ค่ะใส่ได้หลายต้นอยู่ค่ะคนลมแห้งเฮ็ดยากเนาะค่ะน้องกินเต็ม
9
ถ้าจะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่ามา มามา
24
จ้ะก่อนจบคลิปฝากนังเนาะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องว่าแต่เรามีจริงแล้วและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้ามื้อหลังเขาก็มาเฮ็ดใหม่นั่นน้องยิ้มเต็มเนาะมื้อนี้มันลมแห้ง
ใช่ วันนี้ฝนจะมาด้วย
โอ้ลมมันแรงอ่ะค่ะสวัสดีครับจ้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย